ชาวบ้านรางบัวตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ต้องจัดเรือรับนักท่องเที่ยวเข้าชมทุ่งบัวแดงในบึงบรเพ็ดหลังนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าชมบัวแดงกว่าพันไร่ที่ตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มพื้นที่กันเลยครับ โดยตลอดช่วงวันหยุดยาวทั้งสามวันที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมที่ทุ่งบัวแดงกันเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้หมู่บ้านรางบัวคึกคักเป็นพิเศษครับ มีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดแวะเวียนเข้ามาจ้างเรือประมงของชาวบ้านให้พาออกไปชมทุ่งบัวแดงในพื้นที่บึงบรเพ็ดนี่ฮะดูเป็นยังไงครับตอนแรกเมื่อกี้
ค่ะ
เงยหน้ามาดูจออุ๊ยนี่ภาพวาดหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่นะภาพจริงๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้ออกดอกบางสะพรั่งสวยงามแบบเนี้ยนะครับซึ่งชาวบ้านเขาจะคิดค่าบริการนักท่องเที่ยวคนละหนึ่งร้อยบาทครับ
ของจริง
ช่วงนี้ก็คือ น้ำท่วมนาก็ยังไม่ได้ทำนา ก็คืออาชีพ พานักท่องเที่ยวชมบัวแดงก็คือเป็นอาชีพเสริมอะค่ะของชาวบ้านในในหมู่บ้านของ หมู่หกตำบลวังมหากรเนี่ยแหละค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยนะครับที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้เขาจะมีวิธีเลือกเรือด้วยนะครับให้เหมาะสมกับจำนวนผู้โดยสารทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้าไปคนเดียวนี่ทำยังไงไม่มีปัญหาครับสามารถลงเรือได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกัน สำหรับทุ่งบัวแดงบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ก็อยู่ในพื้นที่ตำบลพนมเศษและตำบลวังมหากรครับนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าชมดอกบัวแดงได้ตลอดทุกวันนะครับโดยเขาจะมีจุดขึ้นเรือให้เลือกสองจุดด้วยการสะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับก็คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพ็ดตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์ก็ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีก็จะถึงที่ทุ่งดอกบัวแดง ส่วนจุดที่สองเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถขับรถไปขึ้นเรือได้ที่บ้านรางบัวอยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จุดนี้อยู่ใกล้กับทุ่งบัวแดงนะครับแล้วก็จะมีเรือของชาวบ้านคอยให้บริการนักท่องเที่ยวทุกวันครับ
ค่ะใส่ชุดไทยหรือว่าจะใส่แบบชุด
ครับ
อืม
ไปเวททั่วไปก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยนะคะ
ครับ
ครับ
สีเนี่ยคือเราต้องใส่เสื้อสีอะไรอะสีเหลืองไหม
โอ้สวยจริง
อ่าสีเหลืองมันก็จะตัดกันอยู่นะ
อ่
ก็
ใช่
า
เด่นใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ไหม ถ้าใส่ชมพูมันก็จะกลืนไปกับสีของดอกบัวลักษณะแบบนั้น
กลืน ครับ
ค่ะ
จริงๆทุ่งบัวเนี่ยมีหลายพื้นที่ที่
ค่ะ
อืม
ประจวบคีรีขันธ์ก็มี
ครับ
ส่วนที่อุดรธานีก็มีถ้าจำไม่ผิดอุดรธานีจะบานสักประมาณเดือนพฤศจิกายน
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะเลยช่วงพีคมาแล้วนะครับก็ขยับไปที่นครสวรรค์ต่อ
อืม ครับ
ดังนั้นหลายพื้นที่ก็จะมีความพยายามในการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวในลักษณะแบบนี้นะครับให้คนได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้เช็คอินแล้วก็อัพลงสื่อสังคมออนไลน์ด้วย
เนี่ยค่ะ ต้องใส่ชุดแบบนี้ไป่ถ่าย
นี
ต้องมีธีมนะ
ครับอ่าใช
ค่ะ
่
นี่สวยงามทีเดียวนะครับ